สวัสดีครับผมเอก AEK นะวันนี้ก็ผมก็ขึ้นเขามานะขึ้นป่า วันนี้ผมก็มากับน้องชายผมนะ
สวัสดีครับผมเล็กกับพีเคนะครับ
แล้วก็ น้องคนนี้เลยนะ
สวัสดีครับ
น้องต้นกล้านะ
น้องต้นกล้าสุดหล่อพ่อค้าตัวน้อยนะทุกคน
เดี๋ยววันเนี้ย ใช่
สวัสดี
นี่ก็
วันนี้พวกเราสองคนเนี่ยจะขึ้นพวก
ครับ
ขึ้นไปหา
เราสามคนเนี่ยจะขึ้นไป
เด็กป่านะทุกคนเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าน้องคนเนี้ยเป็นใครแล้วก็มาจากไหนนะแต่เหมือนว่าเพื่อนนนท์เนี่ยจะบอกว่าน้องคนเนี้ยเป็นลูกของลุงสมิงคนไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็เห็นว่าเพื่อนนนท์เนี่ยเจอน้องเนี่ยสลบนะผมเนี่ยก็เลยจะเดินตาม
ครับ
มาดูนะว่าน้องคนเนี่ยเป็นใครเพราะว่าผมก็ไม่เคยมาหาน้องกันเลย
ครับ ได้
นี่
เดี๋ยวพวกเราสามคนเนี่ยต้องจะเดินทางขึ้นไปเลยนะ
ใช่
เพราะว่าอากาศตอนนี้ร้อนมากๆเลยท่านผู้ชม
ครับ
ลองไปคุยกับน้องกันหน่อยว่าน้องคนนี้มาจากไหนนะ
ใช่ครับ
ใช่นะเราจะขึ้นไป
ใช่ครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใคร
ถามดู อันนี้ก็มากับน้องต้นกล้าด้วย
ใช่ครับอ่ะโอเค
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินทางเลยนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็ติดตามให้พวกเรา3 คนด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะ
ตามครับ ครับ
ใช่ครับ
โอเคไป
ใช่ครับ
โอเคนะครับก็ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่กระต๊อบของน้องจูเนียร์นะเพราะว่าน้องจูเนียร์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในกระต๊อบนั้นแล้ว
ใช่นะ เพื่อนรถอะเอาไปเก็บไว้นะ
แล้วก็เหมือนว่า น้องจูเนียร์เนี่ยผมก็ได้ พาไปส่งให้วิชัยแล้วนะทุกคน ว่าวันนั้นเนี่ยได้ขึ้นมารับอยู่
ผมนี่เดินเหนื่อยแล้วนะแต่ต้นกล้านี่ยังเดินชิวอยู่เลยนะ เหนื่อยไหมเล็ก
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากนะ ผมเนี่ยก็ห่างหายไปหลายวันเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมเนี่ยก็
เดี๋ยวต้นกล้าเนี่ยต้องตัดผมนะ
ลงไปกรุงเทพมานะ ผมเนี่ยพาเพื่อนผมกลับมานะ
ตัดผมให้น้องต้นกล้า
ผมพาเพื่อนผมไปเที่ยวนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้อัพคลิปมาเกือบอาทิตย์หนึ่งกันนะ ผมยังไม่ได้เดินเข้าป่ามันเนี่ยเป็นอาทิตย์นะ ผมรู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยนะ ไม่ได้เข้าป่านาน
เหมือนว่า ใกล้จะถึงแล้ว
ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายเลยนะ
เดี๋ยวเข้าไปที่ก็น่าจะถึง
อาการเริ่มดีขึ้นละผมก็เริ่มมาได้ละ
เดี๋ยวไปเจอหน้าปากทาง ตรงกระต๊อบน้องจูเนียร์กันเลย โอเคอยู่ไกลอยู่
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วท่านผู้ชม เดินขึ้นมาเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะ คุณกล้าเดินดีๆ
นู่นนะกระต๊อบของ น้อง
ดูเนี่ย
จูเนียร์
น้องจูเนียร์นั้นไม่น่าจะได้ขึ้นมานานแล้วนะเพราะเพื่อนชายเนี่ยพาไปอยู่บ้านนะ
ใช่วันนั้นผมก็ขึ้นมารับอยู่ เขาขึ้นไปหาพ่อไง น้องขึ้นไปหาพ่อเหมือนว่าจะคิดถึงพ่อเขานะ แล้วก็ผมเนี่ยก็ขึ้นมารับ ตอนนี้ก็ให้วิชัยเนี่ยไปส่งให้วิชัยคืนละ
โอ้เหนื่อยมากท่านผู้ชม ผมนี่ไม่ได้เข้าป่ามาจะเป็นอาทิตย์เลยนะ เหนื่อยมากเลย
ก็เดี๋ยวว่างๆเนี่ยน่าจะพา น้องต้นกล้าน้องภูผาเนี่ย เดินป่าด้วยกันนะ
ใช่
เพราะว่า FC หลายๆท่านเนี่ยอยากเจอน้องภูผามาก น้องภูผาเนี่ยก็น่าสงสารเหมือนกันนะ เด็กๆทุกคนเนี่ยน่าสงสารหมดเลย
ไม่มีคนอยู่เลยนะเล็ก
อ่ะ เหมือนจะไม่มีใครอยู่นะ ทุกคน ก็อย่างที่ผมบอกไปแถวๆเนี้ยเป็นแหล่งของนายพรานเลยนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเหรอ เฮ้ย
อะไรฉันก็
เข้าไปแล้ววะ ใช่ไหมนั่นน่ะ ใช่เด็กคนนั้นเปล่า
ใช่ป่ะ
เฮ้ย
ฉันกล้าเดิน
เหมือนจะร้องไห้เลย
ร้องไห้หรือเปล่า
เฮ้ยน้องค่ะ
ใช่ป่ะเด็ก
เออไม่รู้ เฮ้ย น้องเป็นไรวะ
เฮ้ยมันทำอะไรต้น
คว้าเนเบิร์นั่นแหละ
คว้าหน่อยเบอร์นั่นล่ะ ผมถามน้องว่าเป็นอะไรนะ
นั่งไปทำดิ น้องเขาร้องไห้ใหญ่เลย
เด็กเดินเข้าไปถามน้องนี่น้องไปเลย เดี๋ยวเข้าไปถามเองนะที่เธอ
เดี๋ยวไปทำดิไป ความไปนั่นแหละฮะ
ว่าเบอร์นั่นล่ะ เบอร์นั่นล่ะ ผู้ชม
อะไร
เขาบอกว่าพ่อเขาเสียแล้วนะ
พ่อคนไหนวะ
พ่อเขาคนอยู่ไหน เดี๋ยวก่อน
เซ่เขาแหละ
ไม่ใช่ป่ะ พ่อครู
ยายอะ
ไม่ใช่ไหมอ่ะ
เหมือนพ่อเขาเนี่ยจะเสียนะไม่รู้ว่าพ่อของคนไหน
เฮ้ยเขาบอกว่าพ่อเขาเสียแล้วท่านผู้ชม เขาบอกว่าพ่อเขาเนี่ยเสียแล้วนะ เขาบอกเขาเสียด้านบนนู่นนะ ขึ้นไปดูไหมเล็ก
น่าจะไกลอ่ะ
แต่ตอนนี้พาน้องกลับไปที่นั่งนู่นก็กระต๊อบกันดีกว่าไป
น้องร้องไห้เลยดูดิ
ไปเลยดิฉันเอาลูกเนี่ย
โอเค ตัวน้องคนนี้ร้องไห้ใหญ่เลยนะ เหมือนว่า เฮ้ย ให้น้องมานั่งนี่กันเอ๊ะ
ไปไหมมึงได้ก็ขึ้นไปนั่งบนไป นั่งอยู่พ่อนั่งอยู่
โอเค พ่อเนี่ยเป็นใครผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
นั่งอยู่พ่อ เนี่ย มึงก็เอากินน้ำก่อน
เอ้น้องเขากินน้ำดิ
พ่อนั่งดิพ่อนั่งดิ
อย่าร้องอย่าร้อง
เนี่ย
อย่าร้องอย่าร้อง ไม่ต้องร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งดิ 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 ผมบอกว่าน้องเขาบอกผมว่าพ่อเขาเนี่ยโดนใครก็ไม่รู้ทำร้ายนะท่านผู้ชม
ใครวะ
เขาบอกด้านบนนี่แหละนะ เฮ้ยพ่อนั่งดิ
เขาบอกด้านบนเขานู่นนะ อยากไปดูศพมากเลยเป็นยังไง
พ่อเดี๋ยวนั่งดิ นั่งดิพ่อ แล้วกูยังมีอยู่อ่ะเอามีอ่ะกูอ่ะกูอ่ะ กู นั่งดิพ่อนั่งดิ นั่งดินั่งดิ นั่งดิ
แต่น้องคนเนี้ยดูมีเนื้อมีหนังมากนะพ่อคนเนี้ยน่าจะเลี้ยงดีมากเลย มีเนื้อมีหนังมากเลยอะ
นั่งดิพ่อนั่งดิน้องก้ามาลองไหนมาคุยกับเพื่อนดูดิคุยรู้เรื่องไหม
ต้นกล้าลองคุยดูดิ
น้องก้ามาลองคุยกับเพื่อนดิคุยรู้เรื่องไหม มาคุยดีๆ
รู้จักเปล่าต้นกล้ารู้จักไหมคนเนี้ย
น้องก้ารู้จักป่ะ ไม่รู้
ต้นกล้ารู้จักไหม ฮะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยวะ
เอาไงเอก น้องร้องไห้ไม่หยุดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เพิ่มแล้วป่ะคุณนะ เขาบอกพ่อเขาเนี่ยยังอยู่ข้างบนอยู่
ไกลไหม ไกลไหมถามดิ ยายอะ
ย้ายยายหนูเผื่อได้โอ้หรอนะ ย้ายเหรอ ก็ไกลอยู่นะ
ไกล เหมือนว่าพ่อเนี่ยจะโดนทำร้ายนะผมว่า แล้วก็ได้เสียชีวิตลงนะน้องเขาเนี่ยก็เดินกลับมาร้องไห้
เขาบอกว่า เขาเนี่ยเห็นพ่อเขาโดนทำร้ายแล้วก็จนเสียชีวิตนะแล้วเขาอะโดนไล่ทำร้ายเขาหนีกลับลงมานี่นะ ผมน่าสงสารมากเลยนะท่านผู้ชม เรียกเลยว่าเราจะลองเราพาน้องกลับลงไปอยู่ดีไหม
น้องจะไปอยู่ไหมถามดิ
ลองถามน้องดูนะ ไทยลองไว้เชีย ท่านไหน โอ้เราอยู่เจ๊หรอ
เหมือนว่าน้องจะไม่ไปนะ
น้องไม่ไปนะท่านผู้ชม น้องเขาบอกน้องเขาจะอยู่นะอยู่คนเดียวได้นะ แต่ว่าคงต้องช่วยน้องบ่อยๆนะ
แล้วแม่เขาล่ะ แม่เขาล่ะ
ไม่เป็นมัว อ๋อเขาบอกแม่เขาเสียไปแล้วนะ
อ้าวแล้วน้องเรือใครอ่ะมีพวกพี่ชายอะไรไหม
น้องนี่น่าสงสารมากเลยนะ แล้วเขาบอกว่าเขาเห็นพ่อเขาเนี่ยเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเลยนะ
โหน้องร้องไห้น่าสงสารมากทุกคน เอาไงอ่ะต้นกล้าไง
อากาศร้อนมากเลยท่านผู้ชม
เอายังไงเนี่ยน้องเขาก็ไม่ไป
ส่วนน้องแล้วนะน้องไม่กลับน้องไม่ลงตามเราลงไปนะ
เขาอยู่ได้ไหมเอกถามดิว่าอยู่นี่คนเดียวได้ไหม
โอ้ซีลาน้องเลยนะ น้องเขาบอกน้องเขาอยู่ได้นะ
อยู่ได้ โอเคถ้าอยู่ได้เราก็จะให้น้องเขาอยู่นี่นะว่าเราเนี่ยไปบังคับน้องเขาไม่ได้นะ
ใช่
ให้น้องเขาลงไปกับเราอะ
แล้วเพื่อนนดเนี่ยก็ไม่อยู่นะท่านผู้ชมไม่ว่างนะ ถ้าเพื่อนนดอยู่เนี่ยเพื่อนนดน่าจะขึ้นมาดูนะ
เหมือนว่าน้องคนเนี้ยก็จะไม่ค่อยร้องนะเห็นแบบว่าเรามาด้วยน้องก็น่าจะกลัวได้แหละ เดี๋ยวถ้าเพื่อนนดอยู่เนี่ยเราจะไปบอกนะไปบอกนดว่า เอกไปบอกนดว่าพ่อเนี่ยเสียนะ โอเคนะ ก็กระต๊อบเนี่ยน้องจูเนียร์เขาก็ไม่ได้มาอยู่แล้ว ก็น่าจะให้น้องคนเนี้ยมาอยู่แทน แล้วก็เอาพวกผ้าห่มเนี่ยลองขึ้นมาให้เขาดูเพราะว่า
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาผ้าใบขึ้นมาด้วยนะ
เขาเนี่ย ยังไม่ วางใจเรานะให้เราเนี่ยเอาเขาเนี่ยลงไปด้านล่างนะ เขายังไม่ไว้ใจหรอกน้องเขาอะ
เดี๋ยวเราเนี่ยจะหาผ้าใบนะมาปูให้น้องเขานะอากาศร้อนมากนะ
ผมเชื่อได้เลย ใช่ใช่ อากาศร้อนมาก แต่น้องเขาหลบด้านล่างได้นะหลบใช้หลบก่อน
ไป
ตอนที่ยังเอาผ้าใบมาไม่ได้
อยู่นะ
น้องต้นกล้าเนี่ยก็น่าจะรู้นะเพราะว่าน้องต้นกล้าเนี่ยเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน
น้องก้าหิวข้าวยัง หิวข้าวแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อเนี่ยจะไปเสียที่ไหนนะ น่าจะบนเขาอะ เอ๊ะถามที่บ้านน้องเขาอยู่ไหน
มันบอกน้องเขาบอกอยู่ด้านนู้นเลยนะ
อยู่ด้านนู้นเหรอ
เขาน่าจะกลับขึ้นไปหาพ่อเขาแล้วที่พ่อเขาเสียนี่แหละผมว่านะ ผมเนี่ยตกใจมากเลยนะที่น้องเขาบอกว่าพ่อเขาเนี่ยเสียนะ
เอก
พ่อเขาโดนทำร้ายนะ
เอาเสื้อให้น้องก่อนดิ เสื้อไงถอยน้องกันเลย
แล้วหนูเหมือนที่ช่างอย่า เหมือนที่ช่างอย่างนี้
ถอยน้องกันเลยใส่เลยใส่น้องกันเลย
ใช่
ใส่น้องกันเลย น่าสงสารมากทุกคนผมบอกเลย โหมาเนี่ยได้ยินเสียงร้องไห้เนี่ยผมตกใจเลยนะคิดว่าใคร ร้องไห้ดังในป่าเลยนะก้องป่าเลยอะ ยังไงต่อ เดี๋ยวเดินทางกลับดีกว่า
เดี๋ยวสักพักเราคงจะเดินทางกลับกันเลยนะ
ใช่ แล้วก็เอาเสื้อผ้าอะไรขึ้นมาให้น้องอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเราว่าเราจะเดินทางกลับกันเลยนะ
เดินทางกลับกันเลย
ตอนนี้ก็อากาศเริ่มร้อนมากแล้ว
บอบน้องกันหน่อยดิ
ฮะ
บอบน้องกันหน่อย
มันเหนื่อยอ่ะเออจูมันก็มีทางเข้าขึ้นเนาะ
โอเคไปเดินทางกลับกันต้นกล้าไป
อ่ะ ไปเดินทางกลับกันเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ทิ้งน้องต้นกล้าอยู่เขาดีกว่ามั้งเนี่ย
มันก็อยู่เป็นเพื่อนเรื่องนี้นะ
อยู่ไหม
อยู่ไหม
ต้นกล้าไม่อยู่ไปเอ็ก เดี๋ยวรีบกลับไปเอาของมาให้เขาดีกว่าให้น้องเขาดีกว่า โอเคทุกคนเดี๋ยวก็เดินทางกลับกันเลย นี่นะ ไป แล้วก็
โอเค
ก็ทิ้งเสื้อไว้ให้น้องก่อนแล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อง
สุดท้ายแล้ว
เรือทุกคน
เอาละโอเค น้องครับบ๊ายบายด้วยนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเจอกันที่วิดีโอหน้าเลยนะครับทุกคน
ไป โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมกับเล็กเนี่ยกับน้องต้นกล้าเนี่ยจะเดินทางกลับก่อนนะ
ก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลย
โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ด้านล่างเลยนะจะกลับละใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1ติดตามให้พวกเราด้วยนะ
เดินทางกลับกัน
เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะขึ้นมาอีกนะเอาของขึ้นมาให้น้องอีกนะโอเคไปจะกลับดีกว่า